ทีนี้แบบฝึกหัดจะมีทั้งหมดทั้งหมดสามแบบฝึกหัดนะคะสามแบบฝึกหัดสามแบบฝึกหัดแบบฝึกหัดแรก ความจริงลิงก์แรกอ่ะหนูจะได้อีกลิงก์หนึ่งคนที่ทำไปคนที่ทำไปแล้วจะเป็นอีกลิงก์หนึ่งนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำคุณครูจะให้ลิงก์นี้ไปนะคะมีหลายคนที่ยังไม่ได้ทำอ่ะลิงก์นี้นักเรียนสามารถตอบตอบตามได้นะคะลิงก์นี้เป็นเรื่องความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตเรื่องนี้หลายคนทำไปแล้วเหลือบางคนที่ยังไม่ได้ทำนะคะอ่ะเป็นแบบฝึกหัดอันแรกเลยนะคะมาดูกันว่าว่าทำยังไงบ้างนะคะเขาจะมีตัวเช็คให้ตัวอักษรที่เป็นชี้ลงแบบนี้นะคะให้เลือกคำตอบนะคะว่าความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในภาพเนี้ยเขามีความสัมพันธ์อย่างไรนะคะมาดูข้อหนึ่งวัวกินหญ้าเป็นความสัมพันธ์แบบไหนลูกวัวกินหญ้าหญ้าก็เป็นแหล่งอาอาหารของวัวใช่ไหมคะใส่แหล่งอาหารเสร็จเรียบร้อยเต่าวางไข่บนชายหาดวางไข่ก็จะเป็นการเลี้ยงดูลูกอ่อน
ค่ะ อ่อน
นะคะต่อไปสุนัขจิ้งจอกในโพรงหินโพรงหินก็จะเป็นแหล่งที่อยู่อา
แรงหลบ อ่ะ
อาศัยนะคะต่อไปปลาอยู่ในน้ำปลาอยู่ในน้ำก็เป็นแหล่งที่อยู่อา
แหล่งที่อยู่อาศัยครับ
ไหน
ศัยนะคะไปหลบกวางหลบอยู่ที่พงหญ้าเป็นแหล่งอะไรคะ
แหล่งหลบภัยครับ
แหล่งหลบภัย
เป็นแหล่งหลบภัยนะคะต่อไปนกกินปลาในบึง
แหล่งที่แหล่งอาหารครับ
แหล่งอาหาร
แหล่งอาหาร
อาหาร เราต้องดูดีๆว่าเราคลิกเอ่อมันเป็นคำตอบที่ถูกไหมนะคะต่อไปนกทำรังบนต้นไม้
แหล่งเลี้ยงดูเลือก
แหล่งเลี้ยง
แหล่ง
แหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อนใช่ไหมต่อไปปลาการ์ตูนกับปะการังเป็นแหล่งหลบ
ใช่
แหล่งที่อยู่อาศัย
ในหลบภัย
เป็นแหล่งหลบภัยนะคะ
ฮึ คือ
เป็นแหล่งหลบภัยของของปลาชนิดอื่นๆนะคะมาดูกันว่าลิงก์มันเด้งไหมนะคะไม่แน่ใจว่าจะเด้งไหมนะคะเอาไปตรวจทำเสร็จแล้วก็กรอกชื่อนะคะชื่อเลขที่ชั้นไปนะคะอย่างนี้ครูตูนที่ขอย้ำนะให้นักเรียนใส่เป็นชื่อจริงนะลูกนะบางคนใส่เป็นชื่อเล่นครูเช็คให้ไม่ได้เพราะครูไม่รู้ชื่อเล่นทุกๆคนนะคะใส่เลขที่ด้วยนะคะ
ไอ้
เลขที่เลขที่เท่าไหร่แล้วก็ใส่ชั้นนะคะ
แปะ
ค่อยกด send พอกด send ปุ๊บส่งไปเอาอันนี้มันเด้งนะคะผิดไปข้อหนึ่งเห็นไหม เมื่อกี้เราไม่ได้คลิกเมาส์ไว้นะคะมันก็เด้งไป เห็นไหมมันก็จะได้เก้าเต็มสิบ อันนี้
กับมือมากัดหนูด้วย
นี่
ก็มุ้งตรงจุดนั้น
อันนี้น่าจะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ
ไม่ได้ ตรงนั้นมันมีปลั๊กพัดลมอยู่
อ่ะ
ก็เลยไม่สามารถจะปิดมุ้งได้
ต่อไปนะคะแบบฝึกหัดที่สองส่วนใหญ่จะทำได้น้อยแบบฝึกหัดนี้แล้วหลายคนทำได้น้อยแล้วไม่กลับไปทำใหม่นะคะ เป็นเรื่องของพันธุกรรมให้นักเรียนเข้า เข้าไปในในลิงก์คุณครู สักครู่นะคะเด็กๆสักครู่นะคะ
ครูครับ อันนี้ผมทำไปแล้วครับ
อ่ะ โอเคคนที่ทำไปแล้วได้คะแนนเยอะแล้วก็ไม่เป็นไรสำหรับคนที่ได้คะแนนน้อยดูนะคะ พี พี ทำไปแล้วหนูได้คะแนนเยอะหนูสามารถตอบได้ใช่ไหมคะ ตอบได้ตอบนะคะต่อไปให้ใส่ชื่อนะคะ ชั้นเลขที่ในชีตในนี้ให้เรียบร้อย มีบางคนไม่ใส่ชื่อในนี้ แล้วไปใส่ชื่อเล่น ในก่อนเซนนะคะคุณครูก็เช็คเช็คไม่ได้ตามไม่ได้นะคะ อ่ะมาดูมีอยู่สองตอนตอนที่หนึ่งให้นักเรียนนำอักษร ทางขวามือก็คือฝั่งนี้นะคะมาเติมลงในช่องว่างหน้าข้อความทางซ้ายมือก็คือฝั่งนี้ อ่านข้อความทางซ้ายมือก่อนว่ามันสัมพันธ์ กับ กับข้อไหนนะคะ ข้อหนึ่งข้อหนึ่งสีผิวสีของดวงตาลักษณะของเส้นผมการมีติ่งหูลักษณะชั้นของตาเป็นอะไรคะเป็นความหมายของอันไหนคะ รู้ไหม สิ่งเหล่านี้ถูกถ่ายทอดมากับพันธุกรรมเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ต่อไปข้อสองโครโมโซมในร่างกายของสิ่งมีชีวิตที่อยู่กันเป็นคู่ และมีการเรียงลำดับยีนที่เหมือนกันนะคะ การเข้าคู่ของโครโมโซมเรียกว่าโฮโมโลกัสโครโมโซมตอบข้อชอชิงนะคะ ต่อไปข้อที่สามโมเลกุลที่มีลักษณะเป็นเกลียวคู่ อะไรที่เป็นเกลียวคู่คะ โมเลกุลอะไรที่เป็นเกลียวคู่ลูก ข้อนี้ตอบ ดี เอ็น เอ นะคะ เงียบมากเลยห้องเนี้ยเอาเอาผู้หญิงนะคะ ถ้าหนูเงียบครูก็ไม่รู้ว่า ใครทราบบ้างนะคะ ใครที่ทราบหนูก็ตอบนะลูกนะ ต่อไปเส้นเล็กๆ ยาวพันกันอยู่ภายในนิวเคลียส เส้นเล็กๆ เรียกว่าโครมาทินนะคะ ต่อไปโครมาทิดทั้งสองส่วนมีส่วนที่ติดกัน อันนี้ตอบชอช้างนะคะ มีสองส่วนที่ติดกันนะคะ ชอช้างกับซอโซ่มันจะสลับกันอยู่นะคะ ต่อไปบิดาแห่งพันธุศาสตร์คือใคร
จอจาน
อ้าวพีพีทำไมมาได้ข้อเดียวล่ะลูก จอจานนะคะ บิดาแห่งพันธุศาสตร์ก็คือเกเกอร์เมนเดล ต่อไปกระบวนการที่
ข้อแรกคืออะไรอ่ะครู เดี๋ยว
อ่าใครใครจะจดแล้วไปทำนะคะ
โอ้ย โอ้
จดได้นะคะ กระบวนการที่
ฮะทำไปแล้ว
ทำให้ ยีนแยกคู่กันนะคะ กระบวนการที่ทำให้ยีนแยกคู่กัน คืออะไรคะ กระบวนการที่ทำให้ยีนแยกคู่กัน อันนี้จะเป็น ซอโซ่นะคะ ซอโซ่เซนโทรเมียร์นะคะ ต่อไปเมล็ดปลูกค่ะ เมล็ดสีเขียวฝักแฟบ ฝักสีเหลืองดอกที่เกิดจากยอด นะคะ
ขอไข่ครับ
ดอกสีขาวต้นเตี้ย ต้นเตี้ยเนี่ยเป็นลักษณะเด่นหรือลักษณะด้อยลูก
ขอครับ ด้อยด้อยครับ
ลักษณะด้อยตอบข้อ
ขอไข่ครับ
ไข่ค่ะ ต่อไปเมล็ดกลม เมล็ดสีเหลือง อันนี้ต้นสูงเป็นลักษณะ เป็นลักษณะเด่นนะคะ
ขอไก่ครับ
ตอบข้อกอไก่ สุดท้ายลักษณะที่แสดงออกมาหรือสิ่งที่ปรากฏให้เห็น เราสามารถสังเกตเห็นได้ เช่นสีผมสีผิว ความสูง ความเตี้ย อ่า เราเรียกว่าจีโนไทป์หรือฟีโนไทป์คะ
ปีโนไทย
ฟีโนไทป์นะคะ
ไทย
สิ่งที่บ่งบอกว่ามันคืออะไร แต่ถ้าเป็นจีโนไทป์จะเป็นการเข้าคู่กันของของยีนที่เป็น A ใหญ่ A เล็ก เอ่อ T ใหญ่ T เล็กนะคะ เป็นลักษณะของตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ อ่าตอนที่สอง ถ้าถ้าคำตอบถูก ถ้าข้อความนี้ถูกให้ใส่ ตัว T นะคะ ด้านในช่องสี่เหลี่ยมนี้ ถ้าผิดให้ใส่ตัว F นะ ข้อหนึ่งบิดาแห่งพันธุศาสตร์คือเกเกอร์เมนเดลถูกไหมคะ
ทีครับ ถูกครับที
ถูกใส่ T นะคะ ต่อไปพืชที่เมนเดลใช้ในการศึกษาคือถั่วงอกถูกไหม
ไม่ถูกครับ F
ไม่ถูกนะคะ ความจริง ความจริงเมนเดลใช้อะไรในการศึกษาคะ
ถั่วลันเตา
อืม
ใช้ถั่วลันเตานะคะ
ควรตอบ
ไปเมนเดลเลือกลักษณะของต้นถั่วสิบชนิดสิบลักษณะใช่ไหม
กินได้เหรอ
ใช่ครับ
กินยายัง
ไม่ใช่ค่ะ
เฮ้ยผิดเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ เขาเขาใช้
อืม ผิด
ถั่วตั้งยี่สิบสองชนิดในการศึกษาในระยะเวลาถึงเจ็ดปี
หก
เจ็ดปีนะคะ ยี่สิบสองชนิดมีในสไลด์ด้วย คุณครูเคยสอนไปแล้วด้วยนะคะ ต่อไป
ผู้ชายใช่ไหม
พันธุกรรมหมายถึงการถ่ายทอดลักษณะของสิ่งมีชีวิตจากรุ่นหนึ่งไปยังอีกรุ่นหนึ่ง บางลักษณะอาจจะไม่ปรากฏในรุ่นลูกแต่ข้ามไปปรากฏในรุ่นหลานถูกหรือผิดคะ
ถูกครับ ถูกครับ
อ่าถูกใส่ทีนะคะ ต่อไปโครโมโซมประกอบไปด้วย ดี เอ็น เอ ที่พันอยู่รอบโปรตีน ลักษณะเป็นก้อนกลมบางช่วงของ ดี เอ็น เอ ทำหน้าที่เป็นยีนถูกไหมคะ
ถูกครับ
อ่าอันนี้ถูกนะคะ ส่วนโปรตีนเป็นองค์ประกอบของ ดี เอ็น เอ
ถูกครับ
ถูกหรือผิด
ผิดครับผิด
อันนี้ผิดนะคะ ต่อไปข้อเจ็ดลักษณะด้อย ลักษณะด้อย มันยาวนะคะ ดูดูที่ต้นเตี้ยนะคะต้นเตีู้ยเป็นลักษณะด้อยถูกไหมคะ
ถ กครับ ถูกครับ
ต่อไปรุ่นลูก รุ่นที่สอง อัตราส่วนลักษณะเด่นต่อลักษณะด้อย สามต่อหนึ่งถูกหรือผิด รุ่นแรกเป็นรุ่นลูก
ถูกครับ
รุ่นที่สองเป็นรุ่นหลาน
กูทำไมวะ
ถูกไหมคะ
ถูก
สามต่อหนึ่ง
ถูกครับ
ให้คนอื่นตอบบ้างใจเย็น
คนอื่นไม่มีใครตอบเลย เอาต่อไปลักษณะเด่นได้แก่เมล็ดกลม เมล็ดสีเหลือง ฝักอวบ ฝักสีเขียวอ่ะต้นสูงเป็นลักษณะเด่นถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ ต่อไปข้อสิบ จีโนไทป์คือลักษณะที่ปรากฏออกมาสามารถสังเกตเห็นได้ เช่นสีผมสีผิวถูกไหม จีโนไทป์ เมื่อกี้คุณครูบอกจีโนไทป์คืออะไรคะ จีโนไทป์คือการเข้าคู่กันของ ของยีนนะคะ อันนี้ อันนี้จะเป็นความหมายของฟีโนไทป์ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกหรือผิด
ผิดครับ
ผิดนะคะ เหมือนเหมือนคุณครูสอนอยู่
ครูคะเลื่อนขึ้นไปข้างบนให้หน่อยได้ไหมคะ
อ่าเดี๋ยวมาดูก่อน เดี๋ยวมันจะขึ้นให้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว กด finish นะคะ แล้วใส่ชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นให้เรียบร้อย แล้วค่อยกด send เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ เขาก็จะขึ้นมาว่าได้กี่คะแนน มาลุ้นกัน อ้าว ได้กี่คะแนนคะ สิบ
สิบ
อืม ใครที่จดหรือแคปหรืออะไรใดๆก็ตามนะคะ เสร็จหรือยังคะ ทำทำเสร็จหรือยังลูก ถ่ายรูป ใครที่ได้น้อยสามารถเข้าไปทำใหม่ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะไปเช็คให้นะคะอ่ะแป๊บนึงนะคะ
กลับทำใหม่ได้ไหมตอนเนี้ยเลย
ตอนนี้ยังไม่ต้องไปทำเรียนเสร็จก่อนค่อยทำนะลูกนะ เรียนเสร็จแล้วหนูค่อยไปทำเพราะว่าเหลืออีกหนึ่งแบบฝึกหัด เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะทำอีกหนึ่งแบบฝึกหัดไม่ได้ หนูต้องฟังก่อนนะลูกนะ อ้าวเห็นไหมแบบนี้เห็นไหมลูกอ่ะตอนที่สองนะคะ ผ่านไปได้หรือยังลูก ผ่านไปได้หรือยังคะ
ได้แล้วครับ
ได้แล้วนะ คุณครูจะไปใบงานวันนี้แล้วนะคะ
ครับ
โอเค ต่อไปงานวันนี้นะคะอ้าวแป๊บนึงนะคะเอาใบงานวันนี้มาละใบงานวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องโซ่อาหาร เก็บคะแนนเรื่องโซ่อาหารนะคะ ในนี้เขาบอกว่ามีโซ่ให้นักเรียนเขียนโซ่อาหารห้าสาย ความจริงเนี้ยจะเป็นมันถ้ามันอยู่รวมกันจริงๆ มันจะเป็นสายใยอาหารนะคะ แต่เขาให้มาแยกเป็นโซ่อาหารห้าสาย จากสิ่งมีชีวิตที่เขากำหนดให้นี่มีงูมีกบตั๊กแตนแกะเหยี่ยวแครอทไก่สิงโตกระต่ายหญ้านะคะ โดยให้โซ่อาหารหนึ่งสายต้องมีผู้บริโภคอย่างน้อยสองระดับนะคะอ้าวมาดูว่าทำยังไง หนูก็ใส่ชื่อ ก่อนอื่นอย่าลืมใส่ชื่อชั้นเลขที่นะคะ ชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วมามาคลิกทีละข้อนะคะ ก็จะมีให้ว่ามีผู้ผลิตอะไรบ้าง ผู้บริโภคอะไรบ้างข้อนี้เอาอะไรก่อนดี เอาอะไรก่อนดีคะ
หญ้า
เอาหญ้า ตัวอะไรกินหญ้าได้
ตั๊กแตน
เอาตั๊กแตนกินหญ้านะคะ อะไรกินตั๊กแตนคะ
กบกบ
กบกบ
กบกินตั๊กแตนนะคะ อะไรกินกบเอ่ย
งู
งู
อ่ะข้อนี้เอางูนะคะ ต่อไป ต่อไปมีสาม มีสามช่องนะคะ อันแรกเอาอะไรดี เอาเป็นแครอทเนาะอะไรกินแครอทเอ่ย
แครอท
กระต่าย
กระต่าย อะไรกินกระต่ายเอ่ยคะ
แกะ
แกะกินกระต่าย
สุดยอดอยากกินกระต่ายโอ้
เสือ เสือ
นะ
เสือ
แกะกินกระต่ายได้ไหม
เสือเสือสิงโต
ไม่มี
สิงโต
อ้าวสิงโต
ไม่มีเสือ
ในนี้ไม่มีเสือนะ ในครูดูก่อนมีเสือไหม ไม่มีนะคะ
เสือมีขนด้วยเหรอต้อง
เอ้า
อ่ะดูดีๆดูดีๆ
มี
ขนขนใหญ่มาก
อ้าวต่อไปมาอีกสายหนึ่งมีอยู่สี่ช่องนะคะ เอาอะไรได้เอาเป็นหญ้าอ่ะ
หญ้าแกะแกะ
สายของตั๊กแตนสายของตั๊กแตนให้
แกะ
แกะ
จบก่อน
แกะ
หญ้าตั๊กแตนแล้ว
กบ
กินตั๊กแตนเสร็จเรียบร้อยอะไรกินกบได้นอกจากงูก็มี
เหยี่ยว
เหยี่ยวนะคะสายต่อไปสายต่อไปหญ้าอะไรกินหญ้า
เหี่ยว
แกะ
ได้คะ
แกะ
แกะ แกะ
แกะ
แกะหรือกระต่ายกระต่ายกินหญ้าได้ไหม
ได้
ไม่
เอาแกะใช่ไหมจะเอาแกะหรือเอากระต่ายคะ
ตาย
เอ้ยถ้าเอากระต่ายมันก็ไอ้นี่ดิกระต่ายก็สิงโตก็จบเลย
แกะ
เอาเอาลองแกะอ่ะอะไรกินแกะล่ะทีเนี้ยอ่ะ
รู้ได้ ครูเคยบอก
สิงโต
อะไรกินแกะคะ
ก็มันก็มีเสียง
เหยี่ยวกินไหม สิงโตโต
เกี่ยว
เหยี่ยวกินแกะก็จบเลยแล้วอีกช่องจะตอบอะไรลูก
ถ้าสิงโตกินก็จบเลย สิงโตกินแล้วก็เหยี่ยว เหยี่ยว
อ่ะ
เกี่ยวกิน
กินก่อนดิ
อัน
สิงโต
เหยี่ยวกินก่อน
นี้เอา กระต่ายกินหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วงูกินกระต่ายได้ไหม
เหี่ยว
ได้
ได้ ได้
เสร็จแล้วอะไรมากินงู
แล้วก็เหยี่ยวกิน เหยี่ยว
อาเหยี่ยวกินงูนะคะข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายเอาอะไรเอ่ยแครอทมีอันเดียวอยู่เอง
ไก่กินหญ้า
นอกจากกระต่ายแล้วแกะกินแครอทได้ไหมลูก
ได้ไหม
ได้
เคยเคยเอาแครอทไปให้แกะไหมที่ฟาร์มแกะ
ไม่
ไม่
ไม่ไม่
ไม่เคยหรอ
เคยแต่ให้ยีราฟ
ไม่
เคยแต่ให้
กินได้นะคะเอาแกะหรือเอากระต่ายอ่ะ
เอาแกะไหมแกะ
โอ้
กระต่ายกินไปแล้วแครอทอ่ะอ่ะเป็นแกะ
น้อง เอาแกะไหม
แล้วก็อะไรกินแกะ
เหยี่ยวกินแกะไอ้ยสิงโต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 
สิงโต
อ่าสิงโตกินแกะเสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย
แป๊บนึง
ไม่มีไก่เลย
นะคะ
คือไม่มีไก่ในนั้นเลย
จ้า
อ่า
ไม่ไก่เลย
หนูก็กด finish หนูก็กด finish นะคะใส่ชื่อเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยแล้วก็กด send ว่าถูกหมดไหมนะคะกดตกลงไปดูคะแนนซิอ้าวถูกนะคะต้องทำแบบนี้นะใครที่แอบไปทำก่อนเดี๋ยวคุณครูไปเช็คก่อนว่าได้เท่าไหร่
อ้าวแล้วไก่ ไก่เอามาทำอะไรอ่ะ
ไก่เอามาเป็น
ไม่เป็นไรหรอก
เออ
ตัวตัวหลอกลวงไว้เฉยๆนะคะ
เอามาเป็นตัวประกอบ
ไก่กินแคแครอทได้นะ
ถ้าไก่กินแครอทเงียบเลยนะ
ได้นะคะกินได้หนูลองไปใส่อย่างอื่นนอกจากตั๊กแตนลองไปเป็นไก่ดูนะคะว่ามันจะถูกไหมนะคะ โอเคไหม
อาจจะได้เก้าก็ได้ครู
อันนี้ ใช่ใช่ ได้เก้าก็ได้เยอะแล้วนะคะ นะคะ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ
ต่ำสุดหกใช่ไหมครูต่ำสุด
แบบฝึกหัดวันนี้ อืม ถ้าใครที่ไม่ยอมดูวิดีโอครูตูนเลยที่คุณครูส่งย้อนหลังไป คนที่เขาไม่ได้เข้าเรียน เขาจะทำได้ไหมลูก
ไม่ได้ครับ
นักเรียนเขาคิดว่าเขาจะทำได้ไหม
ใช่ค่ะ
เขาอาจจะทำได้ แต่อาจจะทำได้น้อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม อ่ะ ก่อนที่ก่อนที่จะไปทำอย่าเพิ่งไปทำนะ เดี๋ยวจบค่าครูตูนก่อนค่อยไปทำ เดี๋ยวทวนให้อีกนิดนึงนิดเดียว มีคนหัวเราะพีพีไปทำแน่แล้วแน่เลยใช่ไหมคะ หืม พีพีแอบไปทำแอบไปทำใบงานคุณครูใช่ไหม
มันง่ายครับผมผมเลยรีบไปทำครับ
มันไม่ได้ง่ายนะ ถ้าคุณครูไม่เฉลยพีพีก็จะทำถูกไม่หมดทุกข้อถูกไหม
พี่พีเขาคัดลอกแล้วเขาก็เอาไปทำ
เดี๋ยว ผมได้แค่
มันไม่ได้ง่ายนะลูก มันอาจจะยากสำหรับ
พี่พีคัดลอกไปทำหรือเปล่า
มันอาจจะยากสำหรับบางคนนะคะ เพราะฉะนั้น นี่แหละ เราเห็นใจกันนะคะ ช่วงนี้ อ่ะ มาดูทบทวนกันก่อน ก่อนที่จะไปทำแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวจบและ สิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศเนี่ย อาศัยอยู่รวมกัน ในแหล่งที่อยู่ใดที่อยู่หนึ่ง จะมีความสัมพันธ์กันในเชิงการกินอาหารนะคะ และเอาล็อกทำไมลูก มีความสัมพันธ์การกินอาหารนะคะ โดยการถ่ายทอดพลังงานจากสิ่งมีชีวิตหนึ่งไปยังสิ่งมีชีวิตหนึ่ง อย่างกินพืชเราก็ได้พลังงานจากพืชนะคะ แล้วเราไปกินหมูอย่างนี้เราก็ได้พลังงานจากหมูมาใช้ในการเจริญเติบโตนะคะ เราเป็นผู้บริโภคนะลูก เราไม่ใช่ผู้ผลิต เพราะฉะนั้นเราจะผลิตสารอาหารด้วยตัวเองได้ไหม ได้ไหมคะ
ไม่
ได้ครับ
ไม่ได้นะคะเราไม่ใช่พืช เราไม่มีคลอโรฟิลในตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่าไปนั่งตากแดดโอเค ซึมซับสารอาหาร โอ้ยโอเคฉันอิ่มแล้วเข้าร่ม ได้ไหม ไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะลูกนะ ไปตากแดด ไปตากแดดเพื่อได้รับสารอาหารไม่ได้ แต่ในแสงแดดมีวิตามินนะคะ ชื่อว่าวิตามินดี เราก็ขาดไม่ได้เช่นกัน ตากแต่น้อยเอานะคะ อย่าไปตากเยอะมันจะดำ อ่ะ มาดูการถ่ายทอด การถ่ายทอดพลังงานจากสิ่งมีชีวิตจากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภค นะคะ จนถึงผู้ย่อยสลาย จะเป็นการถ่ายทอดพลังงานที่เกิดจากการกินกันเป็นทอดๆ มีอยู่สองรูปแบบก็คือโซ่อาหารกับสายใยอาหาร นะ ถ้าเป็นโซ่อาหารก็จะเป็นแบบง่ายๆ มีผู้ผลิตผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองไปจนถึงผู้บริโภคลำดับสุดท้ายแค่นั้นนะคะ เราก็จะมองออกง่าย แต่ถ้าเป็นสายใยอาหาร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่ะมาดูโซ่อาหารก่อน อันนี้ง่ายๆก็คือโซ่อาหาร โซ่อาหารก็จะมีผู้ผลิต ซึ่งเป็นพืช ในตัวอย่างในนี้ก็จะมีพืชหนึ่งชนิด แล้วก็หนูไปกินพืช งูไปกินหนู แล้วก็เหยี่ยวไปกินงู อันนี้คือจบแล้ว จบที่เหยี่ยวแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ข้อสอบโอเน็ตจะถามว่า จะถามว่า ผู้บริโภคลำดับสุดท้าย ได้รับสารอาหารจากผู้ผลิต มากหรือน้อยที่สุดนะคะ ผู้บริโภคลำดับสุดท้าย ได้รับสารอาหารจากผู้ผลิตมากหรือน้อยคะนักเรียนคิดว่า มากหรือน้อยลูก
น่าจะมากนะ
มากเหรอ
น้อยไหม
อ่ะมาฟัง
น้อย
มาฟัง ฟังดีๆนะคะ ผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งกินพืช จะได้รับสารอาหารจากพืช ทั้งหมด ถูกไหมคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะถูกหนูนำไปใช้ มันก็จะอยู่ในร่างกายหนู สารอาหารจากพืชตรงเนี้ย อยู่ในร่างกายหนู งูมากินหนู ถามว่า งูได้รับ ได้รับสารอาหารจากพืชไหม ได้รับไหมคะ
ไม่ ไม่
เอ้า ทำไมไม่ได้รับคะ สารอาหารจากพืชไปอยู่ในหนูแล้วนะ ไปอยู่ในหนูแล้วนะ ได้รับ แต่ได้รับน้อยลง
ใช่
มันจะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะได้รับน้อยลง เพราะฉะนั้นผู้บริโภคลำดับสุดท้าย ได้รับสารอาหารจากพืชนี้เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นการถ่ายทอดพลังงาน ถ่ายทอดให้กันไปเรื่อยๆ ถูกไหม ถูกไหมคะ นี่แหละ ชอบออกข้อสอบแล้วหนูก็จะงงแล้วหนูก็จะทำผิดนะคะ เพราะฉะนั้นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายได้รับสารอาหารจากพืชเหมือนกัน แต่ได้รับน้อยที่สุด ผู้บริโภคที่ได้รับมากที่สุดจะเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง โอเคไหมคะ เอาใครไม่เข้าใจมีไหมคะ พิติเข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วครับ
โอเคนะคะ ต่อไป ต่อไป อันนี้เป็นพีระมิดของ ของโซ่อาหารนะคะ ก็จะมีผู้ผลิตผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองลำดับที่สามไปเรื่อยๆพีระมิดนี้เขาจะแสดงให้เห็นว่าผู้บริโภคลำดับสุดท้ายได้รับสารอาหารจากผู้ผลิตน้อยที่สุดเห็นไหมคะ ข้างบนจะเป็นจะจะมีสารอาหารจากผู้ผลิตน้อยที่สุดนะคะอ้าวต่อไปสายใยอาหารก็คือแหล่งแหล่งที่อยู่อาศัยใดอาศัยหนึ่งจะมีผู้ผลิตและผู้บริโภคอ่ะหลากหลายนะคะ โดยสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งสามารถกินอาหารได้หลายชนิด อย่างอย่างหนอนเนี่ยหนอนมากินพืช ตั๊กแตนก็กินหนอนได้ แมงมุมก็กินหนอนได้ นกก็กินหนอนได้นะคะ นี่นะคะ อย่างสายใยอาหารนี้จะมีทั้งหมดกี่โซ่อาหารเอ่ย เคยเคยสอนไปแล้วหนึ่งรอบจำได้ไหมคะ มีกี่โซ่อาหารคะ
Watch movie.
สายใยอาหารนี้มีกี่โซ่อาหารลูก เงียบไปหมดเลย มาดูโซ่อาหารแรกนะคะ นี่หนอนกินพืช หนอนกินพืช แมงมุมกินหนอน นกกิน แมงมุม อันนี้หนึ่งละ สองหนอนกินพืช หนอนกินพืช ตั๊กแตนกินหนอน แล้วนกมากินตั๊กแตน สองนะคะ สาม สาม หนอนกินพืช ตั๊กแตนกินหนอน แมงมุมกินตั๊กแตน แล้วนกก็มากินแมงมุมนะคะ สายที่สาม สายที่สามนะคะ สายที่สามเริ่มจาก พืชนะคะ ตั๊กแตนไปกินพืช แมงมุมไปกินตั๊กแตน แล้วนกก็กินแมงมุม นะคะ อันนี้สายที่สี่แล้วนะ สี่ สายที่ห้า นี่ แมลงไปกินพืช แล้วแมลงถูกแมงมุมกิน แล้วนกก็ถูกแมงมุมกิน สายที่ห้า สายที่หก แมลงไปกินพืช แล้วเต่าทองมากินแมลงตัวเล็กตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นกก็มากินเต่าทอง อันนี้สายใยอาหาร สายใยเดียวเนี่ย มีอยู่หกโซ่อาหารในสายในหนึ่งสายใยอาหารนะคะ มีอยู่หกโซ่อาหาร มันก็จะวุ่นวายหน่อย อันนี้เราเรียกว่า สายใยอาหาร กินกันเป็นทอดๆเหมือนกันนะคะ โอเคไหม อ้าว เรื่องนี้ใครไม่เข้าใจ ใครทำแบบฝึกหัดไม่ได้ ถามเหลือเวลาอีกประมาณสี่นาทีค่ะ มีใครเข้าใจอยากจะถาม มีไหมคะ มีไหมเอ่ย ถ้าไม่มีเดี๋ยวคุณครูจะเช็คชื่อสำหรับคนที่เข้ามาทีหลังนะคะ